ขอความเจริญในพระธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน เออคนเกียจคร้านเนี่ย มันเป็นคนที่ ผลาญตนและคนรอบด้าน ไอ้คนเกียจคร้านมันจะมันจะมีคำว่าจะตายนะ ไอ้คำว่าจะตายจะตายจะตายเนี่ย มันมีเสมอ สมัยอาตมาเป็นสมณเณรสอบนักธรรมโทได้ เขาออกบทนี้เลยท่าน อติสีตังอติอุณหังอติสายมิทังอหุ อิติวิสัทธกรรมมันเตอัฏฐาอาเจนติมานาเว อาตมาบทได้ ปีเศษท่าน สองเดือนครึ่งสอนนักธรรมตรี ดันได้ท่าน อีกปีหนึ่งสอนนักธรรมโทออกอันเนี้ย แล้วจำแม่นเลยจำแม่นเลย เมื่อจำแม่นแล้วก็จำเรื่อยๆมา ว่านี่คือพุทธภาษิตที่เราเขียนบรรยายพุทธภาษิตของพระพุทธเจ้าเรียกว่ากระทู้ธรรม มานึกตรึกตรองดูถึงคนทั่วไปโอ้คนเกียจคร้าน ผลาญตนและคนรอบด้านประโยชน์โสธิผล เลยผ่านพ้นคนชอบอ้าง ประโยชน์โสธิผลโสธิผลว่า ผลที่ดีงาม ผลที่มีความสุข เลยผ่านพ้นคนชอบอ้าง โอ้ย ตอนนี้ โอ้ยตอนนี้มิว่าง หนาวจนคางสั่นระรัวโอ้ยไม่ว่างไม่ว่าง หนาวอ่ะคางงัก ถ้าขืนให้ทำงานเส้นสายพานตึงไปทั่วหลังแข็งทั้งแผงตัว ขืนทำงานพานหนาวตาย อย่าเพิ่งทำมันทำทำไม่ไหวทำไม่ไหวทำไม่ไหว แล้วก็เห็นเสมอ อันนี้อ้างว่าหนาว ตอนนี้นี่ร้อนมากเหงื่อออกพรากหลั่งหลากหลาย แสงแดดแผดเผากาย ร้อนจะตายเดี๋ยวไหม้พองไม่ไหวพระอาทิตย์ขึ้น ร้อน ขืนทำงานไปตัวพองสิ ไม่ได้ทำไม่ได้ท่าน ตอนนี้เลยเวลาหยุดเถิดหนาพักสมอง ทำไปไม่สมปองเวลานิดงานติดค้าง พรุ่งนี้รีบมาเช้าเอางานเก่ามาสะสางไม่ผละไม่ละวางงานทุกอย่างสร้างผลดีพลัดพลัด เฮ้ยตอนนี้เย็นแล้ว ทำไปอีกนิดก็หมดเวลางานแล้ว นี่เขาเรียกอะไร คือฉันจะไม่ทำอ่ะ อันนี้ก็แล้วกันพรุ่งนี้มาแต่เช้าเลยค่อยทำ มันจะได้พอดีพอดีเรียบร้อยดีฮะ นะใครร่ำซึ่งคำอ้างทุกพยางดังกล่าวนี้ ดังว่าตัวพาชี ฝีเท้าด้อยถอยความเพียร ประโยชน์ของผู้นั้นก็มีอันต้องพาเหียน คือหายนะคือหมดสิ้น ลาภยศหมดเฮี้ยนเตียนเพราะเพี้ยนผัดกิจวัตรตน เพราะฉะนั้นเมื่อใครรู้เช่นนี้แล้วก็จงทำงาน เฉพาะหน้าให้สำเร็จ ถ้าเหลือค้างอีกนิดหนึ่งก็เลยเวลาไปอีกนิดหนึ่งก็ได้ นะแต่ถ้ามันไม่เสร็จจริงๆโดยกลุ่มโดยคนอื่นๆเขาเลิกกันหมดแล้วแต่ต้องอาศัยอาศัยเชื่อมต่อพรุ่งนี้ทำให้เสร็จ อย่างนี้ถือว่าเป็นประโยชน์ และจะได้รับประโยชน์ร่วมกันคือความสุขความเจริญ